มาชมต้นองุ่นไซส์กลางกันนะครับ อันนี้คือจะจะส่ง ออกให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์นะครับผม เพราะว่าทางร้านเรานะครับ ขนส่งเราจะส่งอาทิตย์หนึ่งจะส่งแค่สองวัน ก็คือจันทร์กับพฤหัสนะครับ อันนี้เป็นไซส์กลางทั้งหมดนะพี่ ตอนนี้คือ ผมบอกเลยว่าไซส์กลางขายดีมากนะครับ ขายดีกว่าไซส์เล็กอีกนะครับ อันนี้เป็น คุณแม่นะครับ ช่วยปักไม้นะครับ นี่คุณแม่นะครับ อันนี้เป็น คนทำองุ่นตั้งแต่แรกเริ่มเลย อันนี้คือปักไม้นะครับ พันนิ้วมือแม่มดนะครับ อันเนี้ย ที่กำลังปักอยู่ นะครับไซส์กลาง นี่กำลังไล่ปักเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เราก็จะใส่ถุงแบบนี้นะครับ เพื่อบรรจุนะครับ เพื่อจะส่งพรุ่งนี้ แล้วก็ลงเดี๋ยวลงตะกร้านะครับ พอลงเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมีติด ต้นไม้บอบบางอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ฝั่งนี้ก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องการจัดส่งนะครับ เราใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะพี่ทุกต้นนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นเพจหลอกไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้คือสวนเรา ทำจริงๆนะครับ นี่เราจะแพ็คใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมัดเชือกนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะพี่ อันเนี้ยเป็นบิ๊กเพเรต มีเยอะ เอส สี่สิบแปด ก็มีนะครับ อันนี้คือจะต้องแพ็คจะส่งลูกค้าพรุ่งนี้ทั้งหมดนะครับสายกลางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับทำซุ้มนะครับ ปลูกไม่เยอะสิบต้นยี่สิบต้น สนใจไซส์กลางทักมาได้นะครับ ที่เพจเรานะครับ ต้นคือสวยมากพี่ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยไซส์กลาง สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเป็นพุ่มเลยนะครับ ไซส์กลางทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ น่ะทักแชทมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับ อันนี้เป็นสวนเราจริงๆนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะพี่ตรงหน้าเราเนี่ยหลายสายพันธุ์เลยนะครับ นี่ ต้นก็จะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ สวยมากนะครับ นี่ ก็คือเยอะนะครับ อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับพี่ เพราะตอนนี้น่าจะหลายทุ่มแล้ว ก็แพ็คส่งให้พี่ๆนะครับ ที่รอ ต้นองุ่นจากสวนเราไซส์กลางขายดีนะพี่ ผมบอกเลยไปปลูกตายยากมาก ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงนานนะ แบบนี้สูงเมตรเมตรกว่าเนี่ย เลี้ยงสบายเลยผมบอกเลยเนี่ย เลี้ยงสบายเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ นี่ เราก็จะแพ็คกัน แบบนี้เลยครับ โอเคนะคะผมถ้าสนใจทักมาที่เพจคุณนกได้เลยนะคะผม อ่ามีทุกช่องทางนะพี่มีทุกช่องทางนะครับ